สวัสดีครับ เดี๋ยวรอทุกคนเข้ามาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราพูดพร้อมกันเลยนะครับทีเดียวครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวผมจะ save live นะครับเพื่อให้ทุกคนที่ ยังไม่ทันได้รู้นะครับผมได้รู้กันนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ Hi International Fans ครับ ก็900กว่าคนแล้วนะครับ ตอนนี้ เอาละครับ 1,100 คนแล้วครับผมจะขอพูดกันเลยแล้วกันนะครับเข้าเรื่องนะครับ จากสถานการณ์ตอนนี้นะครับหลายๆคนเป็นกังวลกันว่าแล้วงานมีตคิมนะครับผมคิมมอน Back to School นะครับผม จะ เลื่อนไหมนะครับแล้วก็วิตกกังวลนี้ผมใช้เวลานั่งคิดมากว่า 2-3 วันแล้วนะครับผมเครียดมาตลอดเลยเพราะว่า เราเองถ้าเราเลื่อนเราก็เป็นห่วงแฟนๆ ที่จองตั๋วแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศก็ดีต่างประเทศก็ดี แฟนที่วางแผนลางานแล้วหรือใดๆนะครับก็เป็นห่วงแล้วเราก็เป็นห่วงว่า แฟนๆที่ เขาไม่สามารถมาได้คุณพ่อคุณแม่ไม่ให้มาหรือว่าตัวเองเนี่ยมีความหวาดกลัวเรื่องการติดโรคเนี่ย ก็จะมามันเกิดเป็นสองเสียงอย่างนี้มาโดยตลอดครับถามทางซ้ายก็ ไม่อยากให้จัดถามทางขวาก็อยากให้จัดเธอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยนั่งคิดทบทวนตัวเองมา นานมากพอสมควรนะครับแล้วก็ วันนี้ตัดสินใจมาไลฟ์สดบอกทุกคนนะครับไม่เคยไลฟ์สดแล้วจริงจังขนาดนี้มาก่อนนะฮะก็ รู้สึกว่า น่าจะต้องถึงเวลาแล้วนะฮะที่จะต้อง บอกอะไรบางอย่างนะครับ กับการตัดสินใจครั้งนี้ที่ต้องขอโทษก่อนอันดับแรกต้องขอโทษสำหรับใครที่ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเป็นแฟนคลับทุกคนที่ รอคอยงาน แฟนมีตของคิมมอนในวันที่ 28 มีนาคมนี้นะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ผมตัดสินใจนะครับ ชัดเจนที่สุดก็คือผมตัดสินใจนะครับว่า จะเลื่อน แฟนมีต kimmon Back to School ออกไปก่อนนะครับ แน่นอนครับว่ามันเกิดความเสียหายทางด้านการวางแผนนะครับเงินมัดจำหรือว่าต่างๆไม่เป็นไรครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคน ผมมองเห็นว่าดีผมต้องขอโทษแทนทุกคนที่เสียค่าตั๋วเครื่องบินหรือแพลนหรือลางานไปแล้วนะต้องขอโทษจริงๆนะครับขอโทษจากหัวใจด้วยนะครับ เราทำเพื่อส่วนรวมกันนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วล่าสุดที่ทำให้ผมเนี่ยได้ ยืนยันแล้วก็ชัดเจนกับตัวเองก็คือเหมือนรัฐบาลใช่ไหมครับอันนี้ไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าเหมือนอ่านมา ก็เหมือนบอกว่าห้ามจัดกิจกรรมสังสรรค์การรวมตัวคนเป็นหมู่มากทั้งหมด14วันนั่นก็คือยาวไปถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเดือนมีนาเลย ผมคาดหวังจริงๆครับคาดหวังจากหัวใจนะครับ ว่า จะได้จัดวันเกิดอีกครั้งนะฮะ ในเดือนเกิดของผมจริงๆก็คือเดือนเมษายนครับ หวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นและเราจะได้จัดกันและทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะมา ผมคาดหวังจริงๆครับซึ่งเราบอกไม่ได้เลยเราบอกไม่ได้เลยว่าเราจะได้จัดไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้จัดหรือเปล่าในเดือนหน้าแต่ผมคาดหวังเลยครับทุกอย่างผมพร้อมหมดแล้วผมมีของที่มากกว่าทุกๆปีผมมีของชำร่วยที่ทุกคนต้องชอบผมมีโชว์ที่ดีมากๆที่มากกว่าปีที่แล้วผมใส่ใจกับมันมาก แต่เราต้องเลื่อนครับ เพื่อความปลอดภัยจริงๆ ทั้งแฟนไทยแฟนต่างประเทศใครจะไปรู้เดือนหน้าอาจ จะดีขึ้น ก็ได้ เราต้องคาดหวังกันต่อไปแต่ เราเองเราขออนุญาตเลื่อนไปอย่าง ไม่ระบุวันแล้วกันนะครับ รอให้ทุกอย่างพร้อมจริงๆหรือพอจะไหวที่เราจะได้เจอกัน ผมคิดทุกครั้งว่าแฟนมีตคิมมันคือแฟนมีตของทุกคนน่ะมันคือแฟนมีตที่ เป็นที่ที่เราได้ต้องปลดปล่อยทุกคนต้องได้กรี๊ดอย่างเต็มเสียงทุกคนต้อง ได้สนุกอย่างเต็มเสียงเวลาผมเล่นมุกผมทอล์กโชว์อะไรทุกคนต้องหัวเราะกับมันอย่างมีความสุขไม่ต้องระแวงซ้ายระแวงขวาระแวงหน้าระแวงหลัง ร้องเพลง จัดมินิคอนเสิร์ตทุกคนได้ออกมาเต้นกันหน้าเวทีนัวกันสนุกสนานเหมือนปีที่แล้ว ได้เห็นโชว์ดีๆได้มีความสุขไปกับมันได้ถ่ายคลิปลงไปเก็บไว้ดู แต่ผมเชื่อว่าวันที่28นี้เนี่ย มันน่าจะทำไม่ได้ มันน่าจะทำให้ทุกคนสนุกที่สุดไม่ได้ถึงเราจะทำโชว์มาออกมาดีที่สุดแค่ไหน ผมว่าทุกคนก็จะไม่กล้าที่จะสนุกนะครับเพราะงั้นเนี่ย ผมขอเลือกที่จะเลื่อน ออกไปก่อน แต่ ในการเลื่อนครั้งนี้นะฮะ ผมคิดว่าผมคาดหวังว่าในวันเกิดผมจริงๆวันที่1 เมษายนเนี่ย มันจะเป็นปีที่ดีของผมผมเห็นผลงานงานแสดง ที่จะต้อง on air ผมเห็นเพลงต่างๆที่มันเริ่มมาดีมาดีเนี่ย ผมเชื่อว่าดวงผมปีหน้าดีเพราะงั้นเนี่ยเดือนเมษาเราน่าจะได้เจอกันนะขอร้องให้ทุกอย่างมันดีแล้วกัน ประมาณนั้นนะครับ นี่สิ่งที่อยากบอกนะครับสรุปอีกครั้งเผื่อคนเห็นว่ามันยาวๆนะผมเป็นคนจริงจังไม่ค่อยเก่งนะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่าผมขออนุญาตเลื่อน งานแฟนมีตคิมมอน Back to School นะครับในวันที่ 28 มีนาคมนี้ออกไปก่อน แล้วเราจะได้เจอกันแล้วก็ประกาศกันเนี่ย ใน วัน ที่พร้อมจริงๆหรือวันที่เราไหวที่จะได้เจอกันผมไม่อยากใจผมไม่อยากให้หลุดจากวันเดือนเมษายนนี้เลยเพราะว่า มันคือเดือนเกิดของผมอยากให้ทุกคนมา ร่วมฉลองวันเกิดด้วยกันนะครับ ผมหวังว่าเดือนหน้าจะเป็นเดือนที่ดีผมว่าหวังว่าความร้อนแรงของแดดเมืองไทยจะทำให้ โลกนี้คลี่คลายลงบ้างหวังว่ารัฐบาลบุคลากรทางการแพทย์ ทุกๆอย่างจะช่วยทำให้เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่านี้นะครับ ก็ สุดท้ายท้ายสุดก็อยากให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ ใส่แมส ตลอดนะครับล้างมือให้บ่อยๆนะครับไปสถานที่ที่อันตรายก็ อย่า ให้ จับได้อย่าจับหน้าจับตาแล้วกันนะครับผมเป็นคนชอบเกาจมูกชอบอะไรผมก็กลัวๆตัวเองอยู่เหมือนกันแต่ ใช้ชีวิตอย่างไม่แพนิคครับอย่าเครียดนะครับถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยพูดกันให้สบายใจนะครับ การติดโรคครั้งนี้มันก็เหมือนไข้หวัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัวอย่าแพนิคมากนะครับผมไม่อยากให้รอบข้างเนี่ย มันเครียดแล้วเนี่ยตัวใจเราอะตัวความรู้สึกเราเครียดต้องเก็บตัวเองอยู่ในห้องไม่ออกไปเจอผู้คนกักตุนอาหารอะไรขนาดนั้นนะ ผมเองผมไม่อยากให้ทุกคนเครียดจนเกินไปจนสติแตกสติหลุดไปไม่เป็นอันทำงานทำการทำงานต้องระหวัดระแวงนะครับใช้ชีวิตให้มีความสุข อยากให้ทุกคนใช้ชีวิต ปกติแบบมีสติมากขึ้นแล้วกันนะครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แล้วผมหวังว่าเมื่อผมประกาศขอโทษฮะเมื่อผมประกาศ งานแฟนมีตในรอบหน้าที่ผมคิดว่าพร้อมแล้วผมอยากให้ทุกคนทั้งแฟนไทยแล้วก็แฟนต่างประเทศนะครับทั้ง international fan มา ร่วมสนุกกับคิมนะครับขอโทษจากหัวใจที่ต้องเลื่อนงานนี้ออกไปนะครับจริงๆผมผิดหวังเหมือนกันผมเสียใจเหมือนกัน ที่ไม่ได้จัด ขอโทษแทนทุกคนที่เสียเวลาเลิกลางานหรือว่า จองตั๋วไปแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ด้วยสถานการณ์นี้เราควรจะโฟกัสความปลอดภัยของตัวเองไว้ก่อนนะครับของทุกๆคนไว้ก่อนเพราะงั้นขอโทษจริงๆนะครับจากหัวใจแล้วก็อยากให้ทุกคน ดูแลสุขภาพครับ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวว่างๆจะมาไลฟ์แบบสนุกสนานให้ทุกคนได้ดูกันนะครับวันนี้ ขออนุญาตทิ้งสาระไว้แค่ตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพูดเรื่อยยาวไปเรื่อยเนี่ยพอ save คลิปแล้วเนี่ยเดี๋ยวคนฟังไม่รู้เรื่อง สุดท้ายที่สุดอยากจะบอกว่ารักทุกคนนะครับ สัญญาว่า จะทำงานแฟนมีตคิมมอน Back to School แน่นอนและจะทำมันให้ดีที่สุดครับ ขอโทษจริงๆขอโทษจากหัวใจที่จำเป็นต้องเลื่อน งานแฟนมีตในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ บาย